ชิกันวันนี้
อือหือ
ขึ้นจมูกจืดเลย
อืม
เดี๋ยวจะดูการกินอ่าบาซาบิ
อือหือ
ขึ้นสมอง <laughs> แค่นี้นะ เดี๋ยวกินให้ดู
อืมไม่ไหวไม่ไหว
ต้องต้องดูยี่ห้อก่อนแล้วก็ไปซื้อมา
จิ้มเข้าไป
ใช่ไอตัวเนี้ยดีของเอเชีย มันเขียนว่าเอเชีย
อ๋อ เพราะตอนที่หนูไปซื้อหนูซื้อที่สกอตนะไม่เขียน
อืม อันเนี้ยฉุนมากตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยฉุนฉุนแล้วแพงสิบบาทกว่า
อืม
สิบบาทหรือ ซื้อสิบสองก็จำไม่ได้นานแล้วซื้อมา
ไป อันนี้เอาบ่ อันนี้เอาบ่ เอา
เรื่องขึ้นสมองก็ถามว่า
บาซาบิขึ้นสมองมันตอบไม่ได้พี่
อื
เป็นสมอง
นั่นน่ะ
ม
ไรวัด
ฮะบอกเอาบ่กินพี่บอกให้พี่ของจริง
อืม
อืม
อันอันอันนี้ต้มกินวันนี้หรือต้มต้มอะไรเนี่ย
จริงวันนี้แหละใจเย็นจะเป็นคนช้าถามให้ตาแค่งุกเงกงุกเงกเนี่ยเนาะตา
อืม
ไป อย่าไล่คนทำกับข้าวเขาจะได้แดก กูหายยากเลยทำกับข้าวจริง
พี่อันนี้มันไม่ได้เปิดอะไรนะ
ว่า
จะได้อืมแรงมาก
ว่า นั่นก่อน
เอาให้หน่อย
ใจเย็นเดี๋ยว แสบสมองอยู่ขึ้นปื๊ดปื๊ดเลยน้ำตาแตกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมหายหวัดเลยอ่ะ
เอาแล้วน้ำตาแตกเลย
นะหนูบอกมันฉุนนะ
เออฉุน
หนูไม่รู้หนูผสมแม่งซะเยอะเลย
กินเยอะได้หรอกยี่ห้อเนี้ยน้ำตาแตกเลยเนี่ยเนี่ยเยอะไปเดี๋ยวเอาใหม่เอาออกก่อน
อืม
ไม่ไหวฉุน
สามชิ้นเนี่ยอิ่มแล้วว่ะ
โอ้ยเราหั่นชิ้นใหญ่
อันนี้ไม่ได้กินที่ร้านนะทำพี่ก็ทำเอง
มันเราหั่นใหญ่ไง เอาเขาที่ร้านมันจะนิดเดียวเองบ
โอ้ยแบ่งครึ่งแล้ว
บางอืม
างแต่เราทำกินเองเนาะทำหาอะไรขนาดนั้น
อืม
บางเกินหาชิ้นไม่เจอ
อันนี้เอานิดเดียวขอมาดูกันว่าขึ้นสมองอีกไหม อืม ยี่ห้อนี้ เขาไม่ได้สนับสนุนหรอกแต่โฆษณาให้เขายี่ห้อนี้
อืม
สุดยอดของ อือหือ อือหือ
อืม
กินก็ลำบากเลยนะกินอย่างเงี้ย
อืมขึ้นหัวเลยอ่ะ
เขียนให้น้อง
กินก็ลำบากยังจะกินกันอยู่
อืมใช่ อุ้ยตายน้ำตาแตกเลยกู
เนี่ยเหรอลาบเหนือ
อืมมันเหนือลาบไทยเลย
ลาบอีสานลาบไทย
ไทยเลย แล้วเราก็จะลาบเหนือมันไม่มีพวกกระเทียมดองอะไรเท่าไหร่เนาะหายาก
อันนี้ก็เหนือมากเหนือความคาดหมาย
ไม่บอกอยู่บ้าน
เหนือความคาดหมาย
อยู่บ้านมี
มีเหรออืมไม่มีกระดงกระเทียมนะ
อืม
ไปเอาทำแบบนี้
ไม่ไหวแล้ววาซาบิพี่ ขึ้นหัว
ไม่ไหวก็ต้องกินนะเสียดายของนะ
อีกหน่อยสิอีกนิดนึง
พอ พอพอแค่นี้ก็จะตายแล้ว
พี่ยังเป็นคนกินเผ็ดนะหนูเป็นคนกินกลางๆไง เอาไปแช่น้ำก่อน
พี่ยังไม่ลองสักชิ้นเลยเดี๋ยวเสียชาติเกิดเลย
หมอพี่
กินไม่เป็น
กินบ่เป็น
เดี๋ยวเสียชาติเกิดเลย
ชาติเกิดแล้วนี่ วันที่เจ้านายจัดน่ะให้ยี่หลายอย่างเนาะ
อืม
พี่จำมาจานหนึ่งที่โอ้ยบ่กล้ากินนี่ปลาดิบโอ้ยกิน ตา
อืมมันทรมานเกินวาซาบิ
อีนี่มันของสุก อืมมันปัญญาอ่อนมากเลยอืม
ลองคนไม่ลองไม่รู้ทุกอย่างต้องลอง
อีนี่ไข่หวาน
จะได้รู้
ไข่หวานกับปลาแซลมอนสุก หนูไม่กินหรอกของดิบอ่ะอืม
มานี่พี่หนูก็ไม่กินดิบ
ของดิบที่ไหนน่ะสุกหมดน่ะ
อืม
ไข่หวานหนูก็เจียวเองทำเอง
โอ้ย
อืมน้ำตาแตกเลยกู
ไม่กินแล้วได้ไหมวาซาบิ
มันมันกินศูนย์เจ็ด
อืมมันถึงขึ้นสมองปิ๊ด
พี่มาลองจังสิหู
ซิมบางอย่างด้วยสิ
พี่กินเผ็ดอาจว่าเป็นหยัง
อันใดอันใด อันใดพี่ว่าเผ็ด
เนี่ยมาจิ้มน้ำหนูนี่
สุกหมด
ไอ้นี่กับไข่เนี่ยอะ
อ่ะจิ้ม
อันที่อันที่นั่นนะ
อันนี้จิ้มน้ำหนูนะหนู
ไอ้นี่กับไข่เนี่ย
เอา
ผสม
ไข่
วาซาบิอ่ะ
หนูผสมแล้ว
นี่
อย่ายมอย่ากินเยอะอย่ายมกินไม่ขึ้นหรอก
กินบ่ได้
อย่ายมยันหาเผ็ดได้ที่ไหนล่ะ
รสใส่อะไรอีก บ่เผ็ดบ่เผ็ดกินบ่ได้
บอกว่าจิ้มน้ำหนูนี่พอแล้ว
เออจิ้มน้ำเขาเนี่ยแต่นั่นมันเยอะไปน่ะเออพอ
ตายตาย
พอแกแค่นี้แกก็ตายแล้วอย่ายม
นะดูหน้าพี่ยมกัน
ตาย
เอาเข้าไปหมดเลยโมมหมดเลยให้โมมโมม
ฮะ
โมม โมมแล้วเป็นยังไง
หืม
ขึ้นหัวขึ้นในถ้อย
โอ้ย
ห้ามไป
ค่อยๆค่อยๆเคี้ยวอยู่มาสักพักนึงมันมันจะเข้าสมอง
พี่ค่อยๆเกี่ยวเดี๋ยวมันจะหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมัน
พี่ยอมร้องไห้เลย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะชักเดี๋ยวมันจะชักเดี๋ยวก็จะชักตาเหลือก
จังมัน
เดี๋ยวตาก็จะเหลือก
กินสมองปิ๊เลย
เดี๋ยวตาเหลือก
ยำไปสักพักเดี๋ยวหาย
อ่า
เดี๋ยวตาก็จะเหลือกแล้วนี่ก็ชักนี่
แก้หวัดแก้หวัด
บอกเลย
เยอะตั้งขนาดนั้น
ใส่ไม่เยอะเลยอ่ะแก
ขนาดขนาดหนูกินเก่งๆหนูยังไม่ใส่ใครเยอะขนาดนั้น
เนาะอืม
โอ้ยบ่เอาเลยในร้าน สิเลียนออกจากร้านเขาหมดละ
ไม่เจ้ากินได้แต่ต้องไม่กินวาซาบิไง
เนี่ย
อืมจิ้มกับซอส
อืม เออซอสเนี่ยซีอิ๊วขาวเนี่ยธรรมดากินได้ อืมแต่อันนี้ให้เจ้าลองวาซาบิเฉย อืมผัวโทรตามจริงๆเลยยายยมเนี่ย ชักว่าวเก่งไงผัวโทรตามจับ ผัวผัวก็ผัวลืมได้ชักว่าวไม่ได้ไงก็เลยต้องรีบโทรจิ๊กจิ๊กจิ๊กไงบอกพี่ชักว่าวก็คุยกันตอนเช้า
ไม่น่าแล้วเห็นว่าวขึ้นตอนเช้าไม่รู้ที รู้แล้วว่าวันนี้เอง
เออพี่
รู้แล้วรู้แล้ว
พี่ต้องชักว่าวให้มันทั้งกลางคืนทั้งกลางเช้าอ่ะก่อนไปก็ก็ต้องชักแล้ว ขำว่าวดีนะว่าวมันยังติดลมบนนะถ้าไม่ติดลมบนแกตายยายยมว่าวไม่ขึ้น
บอกข้อมือ
อายแกไปแล้ว
อายหรอก
มันจะใส่กินซะหน่อยใส่ปลาร้าอีก
ต้มยำตีนใส่ปลาร้า
อืม คนสุโขทัยก็ใส่อย่างนี้
เหรอ
อืม
ใส่ปลาร้าเนี่ยนะ
อืม
ไม่เคยกินเนาะ
แต่ก็แซ่บอยู่นะ
เหรอ
อืม แต่คนอีสานทำแซ่บแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะรสแซ่บๆมันจะแซ่บ มันจะนัวอยู่ โอ้ย
ไปดูต้มตีนใส่ปลาร้ากันพี่น้อง
มันบ่ใส่ดอกว่าไทยบ่ใส่บ่ใส่เออบ่ใส่ว่าซื้อ
บ่ใส่ อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว
เออ
กล้าใส่ที่เจ้าอ่ะใช่ไหม
ได้ได้บอก
อืม
โอ้ยไม่เอาแล้วบาซาบิทรมาน
เออประมาณ
จะว่าแต่พี่ยมเลยหนูก็ทรมาน
โอ้ยเส้นเลือดขึ้นนะ
เออ อู้มันขึ้นแบบสมองอะมันแต่มันโล่งหัวนะกินแล้วอะมันสบายตัวนะยายยมเดี๋ยวจะหาไม่บอกเผื่อแกเก็บกดไงยายยม เผื่อแกเก็บกดแกกินปุ๊บเนี่ยแกเลิกเก็บกดแล้วฉันไม่เก็บกดเลยตอนนี้ฉันสบายตัวโล่งเลย เดี๋ยวเผื่อไปชักว่าวจะได้ติดลมบนต่อไงแต่กระเบือยายยม
ตายตายตายเออ โอ้ยสีมันเนี่ย Mon&Ying พอยังบุเอบ่เป็น
หืม
สีมันเนี่ย
ที่วางแบบ
ครับโอ้
น้ำมะขามไม่ใส่น้ำมะขาม
ไม่ได้น้ำมะขามเลยใส่มะนาว
ใส่สิมาวาง
ใส่มะนาวไม่มีอยู่ในห้องน่ะใส่น้ำมะนาวดูสิเอากิน
ไม่มีเหรอ นั่นกระบวยนี่นะ
เออกระบวยใส่เลย
น้ำมะขามอยู่ในห้อง
ถ้ามาขามเหรอเนาะ
มีไหมล่ะน้ำมะขาม
มีมีมีมะนาวพอไหม
ใส่มะขามเปียก
ลุงอยากกินจังไปนู่นไม่มีเครื่องมือทำ
น้ำไม่เฉย
น้ำก็ได้มันจะออกอมเปรี้ยวอม
พี่
เออนี่เอา
หวานพี่
อยากกินซูชิ
ชิมดูสิ ต้องเอามาใส่ไหมถามดูสิ
แต่พี่ไม่มีเครื่องมือ
มอน
หม้อข้าวก็ไม่มีแต่กระเบือจะไปหุงยังไงอะข้าวไม่มีหม้ออะ
ตัดได้หมดเลยนะนี่เอาไว้ยัง
โอ้ยแซ่บแล้ว
เดี๋ยวนอกก็ต้องใส่หรอกเนาะ
แต่ว่ากันแม่หนูเติมสมอีกเด้อ
เอาน้ำมะขามมาใส่สิ
แมน
ตานี่แม่น้ำมะขาม
นี่ในตู้ในตู้ในตู้
เอามา ตู้ไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาไหนพี่ว่ามีอยู่ข้างล่างไง
เค้กไฟลวกนี่ใจหายเลยนะ
ขี้เกียจเดินเหรอ
แกเดี๋ยวเราน้ำไม่ตายหรอกมาใส่มาตายไม่ได้ก็ปีกตัวมองหมด
เออ
เตาเนี้ยลดราคาพี่เนี่ย
นะโอ้ยบัวพี่เดี๋ยวไม่ทำพี่นานๆทำก็ตาย
ยัง
พี่ไม่ยังไม่ไม่
วันเกิดใครอะเค้กอะ
นานๆถึงทำ
โอ้ยวันเกิดอะไรนี่แหละเค้กตัวนี้แหละจะทำแล้วจะตัดให้
ตัดได้ยังจะไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
พอไหมเผ็ดอ่ะเผ็ดพอไหม
พอแล้ว
เออเนาะรสชาติอย่างนี้
แต่ถ้าพี่กินถ้ากินเผ็ดต้องเอาอีกแต่ถ้ากินไม่เผ็ดพอแล้ว
ฮะ เออ แบบนี้ไม่
หนูเอาไว้ไหนวะ มันก็มีตู้อยู่แค่นี้น้อง
หนูเห็นขวดอยู่ประตูน่ะ
อืมอยู่นี่
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
น้ำมะขามไม่ได้
อืม
โอ้ยดีเลย
ใส่อยู่เนาะม้วน
อืม
ครีมจิ้มดู
อืมอันนั้นสวง
เอาใส่ดู เอาใส่ดู อืม อืม
อืมพอ
น้ำตาลพอไหมพอ
น้ำตาลใส่ทำไมเล่า
โอเคใส่เหรอพี่ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเลย
โอ้ใส่บักขามเนี่ยทั้งอมเปรี้ยวอมหวานเลยจบ
เออ
หาซิน ตีนเปื้อยกันแล้ว
ตาไว้ตรงนี้เนาะ เปิดบ่อย
มานี่ทีไรอิ่มทุกทีเลยท้องจะแตกกลับบ้าน
ไอ้สตรอเบอรี่ให้พี่หายไปไหนชิ้นหนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้หมอนสมให้กินครับเนาะเปรี้ยวเลย ชูรสก็พอแล้วจ้ะหมอน เนาะ ก็นี่แหละกระทำไม่หรอก <laughs> กินแบบบ้านนอก <laughs> ขนาดเครื่องมีนะ
สตรอเบอรี่หายไปอันไหนอันหนึ่งอะ
เออ ก็มันหั่นใส่อันเมื่อวานนี้แล้วไงอันหนึ่งหน่อยหนึ่งไงมันก็เลยไม่ครบลูก
อ๋อ
โอ้ยสมองจี๊ดจ๊าดเลย
ไอโยมแหม
อ๋อหมอนเดี๋ยว
แกให้แกแกกินเลย
ครับ
อ๋อ
แกกินเลยเนี่ยมันไม่เหมือนร้านที่ร้านทำแหมมันคนละสไตล์ไหม
โอ้ ย
คนละคนนะ
อันนี้มันสุกหนูก็ไม่กินดิบเหมือนกัน
อืมเราไม่กินดิบนะ
กินแต่ของสุกไข่ก็ทำเองไข่หวานอ่ะแต่ก็เบื่อว่าบ่นอยู่ได้
ใส่เบื่อ
ค่อยบอกกินดอกค่อยบอกกินดอกไม่กินก็ต้องกินเลยโยม
เอาไหมพริกหน่อยเอาพริกเอาเอาไปเรื่อยเออพริกไปเลย
เอา ครับ
อืม แต่เบื่อว่าที่ไหลตาเนี่ย ที่อะไร
ด่ากันอย่างนี้อยู่ร้านก็ด่ากันอย่างนี้เหรอ
เออแล้ววางสิแล้วก็วางของเราใส่ไปเรื่อย
มันเป็นทำอุปทานคนไข้
ก็อย่าบอกกับเราคือว่าเรา
ใช่ใช่ บอเราไม่ได้ด่าหรอกแต่หมายถึงว่าไม่รู้จะ
เออ
ไปตามอุปทาน
พูดไอ้นี่จะจะด่าก็ด่าไม่ได้ไงไม่รู้จะพูดด่ายังไงไง
เออ อืม
มันติดขัดเนาะ
ไปตามอุปทาน
ดีเนาะ
เออมันมัน
เอาตา
ไม่
เออ
ของแก
แน่นไง
เออมันนั่นแต่อุทัย
มัน เวลามันหดแล้วมัน
เอาลงไหมนี่ตา
บอกมันอร่อยดีนะพี่
พอง
เอาลงไม่อีกเลย
ว่าอย่างนี้ ไอ้จะทำหนมลูกเต๋าแต่มันไม่มีกระทะกระทะมันทำยากไอ้ห่าลากเอ้ยกูไปอบแม่แล้วไม่กลายเป็นเต๋าแล้วกลายเป็นเปี้ยเลยกู
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเต๋า แต่มันไม่เป็นเต๋าแล้วมันยาวไงมันมันไฟมันไม่ได้กินได้กินได้จะยมกิน
อืมเขาก็แก้วเหรอ กินเลยยังไม่กินเขาเลย
พี่ข้างในมันเป็นอะไรนี่ชิฟฟ่อนเหรอ
จ้าชิฟฟ่อนแล้วก็เป็นในพวกไอ้ไส้ผลไม้อยู่ข้างในอีก
โอ้
ข้างบนก็แต่งด้วยไอ้นี่
มีข้าวไหมล่ะแบ่งข้าวไหม
นี่ข้ามนี่
เออเออ
ผลไม้สดครับ
อืม กินดิไม่ได้กิน
อ๋อกินนี่ให้แกกินเนี่ยไม่ได้ว่าให้แกไปดูเล่นที่ไหนอะ ให้ไปกิน
โอ้ยอยากเรียนน้ำเนาะ เรียนเผื่อว่าเราไปอยู่บ้านไง
เอาไปทำอะไรเรียนไปเพื่อ
เขาขายเออ
หมอ
อืม
เรียนไปว่าเก็บไว้บ้าน